สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้รวบรวมคลิป เหรียญดิจิตอลทั้งหมดไว้ในนี้นะครับทั้งแอปทั้งเว็บไซต์นะครับ ทั้งขุดทั้งเคลมอยู่ในนี้เสร็จเลยคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะพาไปแนะนำอันนี้เลยครับ พามาชมเลยนะครับแล้วก็แนะนำด้วยนะครับ ท่านที่ขุดเหรียญเก็บเหรียญอยู่นะครับ จัดการเลยนะครับเว็บนี้อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดของฟรีครับ พอแตะลิงก์ แนะนำนะครับแล้วก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับพอเข้ามาสู่หน้านี้ก็ นี่เลยครับ ใส่ trx address นะครับที่อยู่กระเป๋าเงิน trx address นะเอาของ FaucetPay ก็ได้ง่ายดีนะครับ เอา trx address มาใส่เลยนะครับ พอใส่ trx address เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ แตะนี่เลยครับ แสดงแดชบอร์ดนี้นะครับ เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เรียบร้อยแล้วเราก็แตะแสดงแดชบอร์ดเลยปั๊บ นี่ฮะมันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนี่ครับ ตอนนี้เว็บนี้เขาเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับเขาเพิ่งจะเริ่มต้น นะฮะเขาแจก เหรียญ tron นะครับ trx เนี่ย บัญชีละ 3,000 บัญชีละ 3,000 เหรียญนะครับ ฟรีนะครับบัญชีละ 3,000 เหรียญ นะฮะแล้วก็ นี่ ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราก็จะมีโบนัสอีกน่าจะเป็น100เหรียญนะครับเป็น100เหรียญ ต่อการแนะนำเพื่อน1คนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ เงินตรงนี้จะเริ่มจ่ายนี่นะครับจะเริ่มจ่ายนี่เลย วันอีก12วันนะฮะประมาณวันที่20สิงหา นะครับ20สิงหาเขาจึงจะเริ่ม กระจายเงินเริ่มจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ ส่วนเงินเราจะถอนได้จริงๆน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ20ธันวา ก็ไม่เป็นไรครับ กว่าจะถึง20ธันวาเมื่อถึง20ธันวาแล้วเนี่ย จะได้จริงหรือไม่ได้ นะฮะจะได้จริงหรือไม่ได้ไอ้นี้พิมพ์ผิดนะเนี่ย ภาษาอังกฤษบอก August นี่ไม่ใช่นะเนี่ย August นี่มันสิงหานี่20สิงหาเขาจะเริ่มกระจายเงินนะครับแต่ว่าที่เขาบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราจะรับเงินได้จริงๆเนี่ย โน่นแล้วครับ20ธันวาก็ จัดการนะครับจัดการ Sign in ไว้ให้เรียบร้อยนะครับเอากระเป๋า trx ไปวางรอไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้เขาให้แล้ว 3,000 นะครับ นี่ครับ นะฮะแล้วมีรายละเอียดให้อ่านนะครับ ถ้าใช้ Google นะครับมันจะมีแปลไทยอังกฤษนะฮะเนี่ยเลือกเอานะครับเลือกเอาไทยอังกฤษนะครับ แปลเป็นไทยก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่สละสวยแต่มันก็โอเคพอรู้เรื่องนะครับ เนี่ยบัญชีคุณมีสิทธิ์รับของแทนตอนนี้มี 3,000 TRX 3,000 เหรียญนะครับ นี่ฮะ เนี่ยการชำระเงินจะส่งให้ในเร็วๆนี้ นะโบนัสอ้างอิงนี่นะครับโบนัสอ้างอิงเขาแจ้งมาแล้วโบนัสอ้างอิงอ๋อตอนนี้เราไม่ได้ชวนใครนะโบนัสอ้างอิงจะได้ที่100 TRX นะครับ100 เหรียญ นะ นี่เลยนะครับ นี่นะฮะ ที่อยู่ที่ซ่อนอยู่ตอนนี้อันนี้เขาจ่ายให้เรานะครับเขาจ่ายให้เรา เนี่ยครับ เขาจ่ายให้เราครับอันนี้นะครับนี่ นะฮะ จ่ายให้เรา 3,000 เหรียญแต่เรายังไม่มีตัวเงินมามีแต่ตัวเลขมาให้นะครับแต่ตัวเงินยังไม่ได้ลงมาให้เราแล้วก็เขาก็มีนี่ด้วยครับ มีลิขสิทธิ์มี แจ้งประเทศด้วยเลขทะเบียนอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยฮะเนี่ยมีถนนมีอะไรเพราะดูลักษณะจากตรงนี้ ก็ไม่น่าจะหลอกลวงอะไรนะครับ เนี่ยฮะ มีแจ้งรายละเอียดของเจ้าของเว็บอยู่ด้วยอยู่ถนนอะไร เนี่ยอยู่ลอนดอนอะไรเนี่ยเวนล็อกโรดลอนดอนเนี่ยฮะ เนี่ยครับประเทศอังกฤษเนี่ยแล้วมีเลขทะเบียนเรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมครับทุกท่านครับเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วนะครับจัดการเลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ ใต้คลิปนี้นะครับ อยู่ใต้คลิปนี้หรือใต้คลิปใน Facebook นะครับ กดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปเลยกดเข้าไปแล้วก็วาง address กระเป๋า trx ของ FaucetPay ของเราเข้าไป เท่านั้นเองครับแล้วก็เปิดแดชบอร์ดแล้วก็ปล่อยมันคาไว้ไม่ต้องไป sign out นะครับรอเวลาครับเดี๋ยววันที่20เนี่ยดูซิว่าเขาบอกวันที่20เนี่ยเงินจะเข้าตอนนี้เหลือเวลาอีก12วันนะครับ นะฮะเหลือเวลาอีก12วัน17ชั่วโมง นะครับเศษนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาของฟรี มาแนะนำท่านผู้ชมกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับเอาแค่นี้ครับสั้นๆนี้แล้วครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เก็บเหรียญ cryptocurrency สกุลต่างๆให้เพลิดเพลินไปด้วยกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ